ช่องวันยืนหนึ่ง เปิดละครใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมสร้างปรากฏการณ์ความปัง สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้ก็ถึงคิวช่องวันแล้วนะคะสำหรับการเปิดละครใหม่ ที่จะได้ดูภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ช่องวันยืนหนึ่งของจริง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นปีสุดปังของช่องวันจริงๆ ที่สร้างปรากฏการณ์เรตติ้งอันดับหนึ่ง ในช่วงเวลาของละครหลังข่าวแล้วก็ช่วงเย็น แถมยังเป็นปีที่ทุบสถิติเรตติ้งสูงสุดของช่องตัวเอง ทะลุไปถึงเลขเก้าเลยนะคะ ช่องวันสามารถทำได้ในยุคนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายจริงๆ อย่างนี้แฟนๆต้องห้ามพลาดเลยนะ กับคอนเทนต์ละครซีรีส์ใหม่ที่หน้าจอช่องวันในปี หกแปด ว่าจะมาสร้างปรากฏการณ์ความปังมากขึ้นกว่าเดิมขนาดไหนนะคะทุกคน เหมันตะวันลอน เสือตะวัน จอมโจรอันเลื่องชื่อที่ไม่เคยมีใครเห็นใบหน้าที่แท้จริง ได้ปรากฏตัวขึ้น พร้อมกับความจริงที่รอการเปิดเผย ได้สองพระนางเคมีใหม่ที่ทุกคนรอคอย แจมรัชตะประกบคู่กับวิววรรณรส รักสลับลาย ได้นางเอกสาวปุ๊กลุก มาสวมบทฝาแฝด เมื่อพวกเธอเจอจุดเปลี่ยนที่ทำให้ต้องสลับตัวเพื่องานสำคัญ แต่เรื่องราวกลับตาลปัตรสองพี่น้องต้องหาทางสลับคืน เพื่อกู้ทุกอย่างกลับคืน นางเอกสาวปุ๊กลุก ร่วมงานสองพระเอก มิวสุภสิทธิ์และแบงค์อาทิตย์ เรือนโชนแสง ละครตระกูลเรือนสุดเข้มข้น ระทึกใจ ท่ามกลางการตามหาความจริง ตามหาตัวคนร้าย มีเพียงเธอคนเดียวเท่านั้นที่รู้ ตามหาเบาะแสคนร้ายไปพร้อมกับทัพนักแสดงมากฝีมือ แจมรัชตะ ทอยปฐมพงศ์ มิลลี่ ปลายฟ้าณัชพร กิ๊กสุวัจนี โอมอัชชา หญิงละถา เง็กกัลยา นุกสุทธิดา และปูเป้รามาวดี กงกาละเวก เมื่อเพชรประจำตระกูลหายไป พ่อของเธอต้องกลายเป็นแพะรับบาป และทางเดียวที่จะค้นหาความจริงได้ คือต้องกลับมาหาคำตอบในที่แห่งนี้ นักแสดงนำจัดเต็ม อาทิ กัปตันภูทะเนศ ภูริหิรัญพฤกษ์ แป้งออนจิลา เฟสอริสรา เตียวหุยเพชรปัชญา คุกกี้ยดา และยายไหมชินารดี ทายาทหมายเลขหนึ่ง ละครฟอร์มยักษ์ที่ช่วงชิงความเป็นหนึ่ง แห่งตระกูลละพีธาดา เมื่อผู้นำหมายเลขหนึ่งต้องลงจากบัลลังก์ จุดเริ่มต้นของการช่วงชิงและฟาดฟัน จึงเริ่มต้นขึ้น นำแสดงโดย นกสินใจ แหม่มคัทลียา ดูสัญญา อ่ำอมรินทร์ ตีพรพัฒน์ กินอัศดาพร แป้งออนจิลา แท่งศักดิ์สิทธิ์ ก้องวิทยา และโกวสินทร์ บนพระจันทร์มีกระต่าย เมื่อคุณมีสิทธิ์ที่จะรัก มีสิทธิ์ที่จะเลือก ความรักมักอยู่เหนือการควบคุม แต่อย่าปล่อยให้ใครมาชี้ชะตา มาร่วมลุ้นความมหัศจรรย์ในความรักของเขาและเธอ ได้พระเอกไบร์ทนรภัทรมาสวมบทเป็นหนุ่มบาร์โฮสประกบคู่เก้าสุภัสรา และบีน้ำทิพย์ ชะตาหงส์ละครดราม่าเข้มข้น เมื่อชะตาแม่ค้าน้ำพริกพลิกผัน ให้ต้องฟันฝ่าเพื่อทวงทุกอย่างคืน ท่ามกลางอุปสรรคมากมาย นำแสดงโดยคู่พระนาง ปลื้มทยศธร ผิงผิงนิชา และนักแสดงรุ่นใหญ่มากฝีมือ แหม่มจินตลา พิมพิมมาดา สลักรักในแสงจันทร์ เมื่อทรัพย์สินของตระกูลกำลังจะถูกยึด การเดิมพันระหว่างหน้าที่และหัวใจจึงเริ่มต้นขึ้น นำแสดงโดยสามพระนางรุ่นใหม่ เพิร์ลสัจกร พีคพีมพล และเพิร์ธวีรินสลา กลิ่นมาลี มาลีหญิงสาวชะตาอาภัพ ที่ถูกพ่อแท้ๆขายเข้าโรงรับชำเราบุรุษ แต่เธอมีความรู้ในงานฝีมือ จึงขอเป็นเพียงแค่นางทาสที่คอยปรุงน้ำอบและเครื่องหอมให้กับหญิงสาวรับจ้าง กลิ่นน้ำหอมน้ำอบฝีมือเธอ หอมเย้ายวนชวนให้ร้อนรุ่ม จึงทำให้โรงรับจ้างชำเราแห่งนี้โด่งดังกว่าที่อื่น เมื่อเธอได้พบรักกับชายหนุ่ม หญิงมีมนทินอย่างเธอจะเหมาะสมกับเขาได้อีกหรือ นำแสดงโดยคู่พระนางที่โคจรกลับมาเจอกันอีก โตโน่ภาคิน ลิชชี่อรเนตร และอีกคู่ ตรงตรงกิษกร เพิร์ธวีรินสลา โนลา ละครในตำนานกลับมาอีกครั้งรอบนี้ที่หน้าจอช่องวัน เวอร์ชันนี้โนลาและพิมพาสองแม่ลูกจะเรียกคะแนนความสงสารจากคนดูได้มากน้อยแค่ไหนต้องรอติดตามนะคะ นำโดย เพลงขวัญณัตยา เพชรโบราณิน น้ำฝนสวงสุดา เคลลี่ธนภัทร กัปตันภูทเนศ และตองภัครมัย ผาแดงนางไอ่ ช่องวันหยิบตำนานรักสามเศร้า ระหว่างมนุษย์และพญานาค มารังสรรค์เป็นผลงานละครชิ้นใหม่ นำโดย เดียน่า ก้องวิทยา และตูมตามยุทธนา รักคุณเท่าช้าง เป็นอีกหนึ่งผลงานที่ถูกหยิบกลับมาทำใหม่ อ้างอิงเนื้อเรื่องจากเวอร์ชั่นเดิม เธอคือลูกสาวหัวหน้าเผ่า แต่ต้องหลบหนีมาอยู่กรุงเทพ และได้พบกับเขาเจ้าหน้าที่ป่าไม้หนุ่ม ทั้งคู่ร่วมกันผจญภัย กอบกู้เผ่า ปกป้องผืนป่า และค้นพบรักแท้ท่ามกลางป่าใหญ่สุดอันตราย เวอร์ชั่นนี้คู่พระนางเป็น เบสลักวนี และเพิร์ลสัจกร ซึ่งแฟนละครช่องวันก็ต้องรอติดตามว่าเขาจะมีการปรับเปลี่ยนบทให้สนุกมากขึ้น หรือว่าแตกต่างจากเวอร์ชั่นเดิมขนาดไหนก็ต้องติดตามนะคะ พ่อจ๋าแม่อยู่ไหน แค่ชื่อเรื่องก็ชวนเรียกน้ำตาคนดู นำโดยคู่พระนางเสียงดี ไผ่พงศธร และข้าวทิพย์ธิดาดิน สิงโตลำซิ่ง คู่พระนางคือเต๋าเศรษฐพงษ์และหนูเล็กทิตินัน ลายฮักบ้านเชียง นำโดยคู่พระนางทีมคุณากร และคุกกี้ยดา ไอ้หนุ่มสายฟ้าฟาด คู่พระนางพลอยชลวิทย์และเซียงเซียงพรสวง Nine Year of You แต่ละปีที่มีเธอ ได้พระเอกน้องใหม่มาแรง เอ็มสันเพชรมาประกบคู่กับเชอปาง เมื่อเรื่องราวรักเก้าปีของเขาและเธอ เริ่มต้นจากเพื่อนรัก สู่คำว่ารักเพื่อน แล้วความสัมพันธ์ของทั้งคู่จะลงเอยอย่างไรต้องติดตามนะคะทุกคน เทส เด็กเจนแซบเรื่องว้าวุ่นของวัยรุ่นเจนใหม่ จากผู้สร้างซีรีส์ฮอร์โมนวัยว้าวุ่น นำแสดงโดยมาเบลสุชาดา ภูวิน ชาเลตวาสิตา บูมสหรัฐ และนักแสดงเจนใหม่อีกเพียบเลยนะคะทุกคน The Wicked Game การกลับมาเจอกันอีกครั้งของสองหนุ่ม ต้าอู่และออฟโรด เป็นเรื่องวุ่นๆของบอดี้การ์ดหนุ่มสุดขรึม กับบอสสุดโหด จะสนุกสนานเข้มข้นขนาดไหนแฟนๆที่ชอบคู่นี้ไม่ควรพลาดเด็ดขาด ปิดท้ายที่ซีรีส์ Girl Love เรื่องแรกของช่องวัน สามสิบเอ็ด No Romeo รักนี้ไม่มีโรมิโอ ได้สองนางเอกสาวเอิญเอิญฟาติมา มาประกบคู่กับแฟรี่ รับประกันเคมีเคใจ นอกจากนี้ก็ยังมีอีกหลายผลงานที่รอการเปิดเผยนักแสดงอย่างเป็นทางการอยู่ สงครามหมอลำ พลอยน้ำเพชร อกธรณี และซีรีส์ฟอร์มดีอีกมากมาย และทั้งหมดนี้ก็คือผลงานของช่องวันที่แฟนๆจะได้รับชมกันในปี หกแปด ละครหลังข่าวก็น่าดู ละครช่วงเย็นก็จัดเต็ม คุณรอดูผลงานชิ้นไหนเป็นพิเศษก็อย่าลืม พิมพ์มาบอกกันด้วยนะ ถ้าคลิปนี้รวบรวมผลงานมาไม่ครบก็ต้องขออภัยด้วยนะ จริงๆช่องวันก็เหมือนจะมีอีกหลายโปรเจกต์เลยนะ ที่มีข่าวอัปเดตออกมาบ้างแล้วแต่รายละเอียดนะคะ มันยังไม่ได้ครบถ้วนเราก็เลยรวบรวมมาเฉพาะผลงานที่เปิดตัวนักแสดงอย่างเป็นทางการมาก่อนนะคะทุกคน แต่หลายๆผลงานเขาก็ไม่ได้เปิดตัวแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากทางช่องนะคะ สไตล์ช่องวันส่วนใหญ่เราก็จะรู้ข่าวจากทีมงานหรือนักแสดงที่โพสต์อัปเดตเบื้องหลังในกอง ไม่เหมือนกับช่องอื่นที่เขาจะมีข่าวจากช่องหลักเลยนะคะ ที่โปรโมทก่อน แต่สไตล์ช่องวันส่วนใหญ่ถ้ารู้อย่างเป็นทางการจริงๆเนี่ยก็นู่นแหละ งานเปิดตัวของช่องนะคะ คลิปนี้ก็รวบรวมมาให้ประมาณนี้นะคะทุกคน หากผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกลับมาเจอกันใหม่ ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของเราด้วยนะคะ